สามตัวเน้นสามตัวโชว์นะครับ สวัสดีครับ ผมซูแบงค์นะครับ วันนี้มี สาม คู่ที่น่าสนใจในวันอาทิตย์ที่ ห้า มกราคมนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปเข้าคู่แรกของนี้ครับ พี่ๆคนไหนกำลังหากลุ่มบอลหรือกลุ่มนำบอลที่น่าสนใจนะครับ ผมแนะนำเป็นกลุ่มของผมเลยครับ ที่มีสมาชิกรวมๆแล้ว สองพัน กว่าคนนะครับ อยากได้บอลสดบอลสเต็ปชุดโครงการตัวเน้นในกลุ่มจัดให้ได้ตลอดครับ สนใจ แอท ไอ เอส ซี หนึ่งห้าเก้า มาได้เลยครับ นี่คือตัวอย่างผลงานที่ผมรันไปเมื่อวานนี้นะครับ ไปกันคู่แรกของนี้ครับ ฟูแล่มพบกับอิปสวิชทาวน์ครับ ตารางคะแนนครับฟูแล่มอยู่อันดับที่ เก้า ของตารางครับ แข่งไป สิบเก้า ชนะ เจ็ด เสมอ แปด แพ้ สี่ ครับ มีอยู่ ยี่สิบเก้า แต้มส่วนอิปสวิชทาวน์ครับอยู่อันดับที่ สิบแปด ของตารางครับ แข่ง สิบเก้า ชนะ สาม เสมอ หก แพ้ สิบ ครับ มีอยู่ สิบห้า แต้ม Head to Head ห้าครั้งที่เจอกันล่าสุดนะครับ เป็นทางฟูแล่มนะครับ ชนะไป สี่ แล้วก็เสมอไป หนึ่ง ครับ เกมล่าสุดที่เจอกันอิปสวิชทาวน์เสมอกับฟูแล่ม หนึ่งหนึ่ง ครับ ผลงานห้านัดหลังสุดของฟูแล่มครับ ชนะไป หนึ่ง เสมอ สี่ ครับ ไม่ได้แพ้ใครเลย เกมล่าสุดเสมอกับบอร์นมัธครับ สองสอง ส่วน ห้า นัดหลังสุดของอิปสวิชทาวน์ครับ ชนะ สอง ครับ แพ้ไป สาม ครับ เกมล่าสุดชนะเชลซีมา สองศูนย์ ครับ เรามาดูการเปิดแฮนดิแคปของคู่นี้กันครับ เปิดมาที่ หนึ่ง นะครับ เป็นทางของฟูแล่มเป็นฝ่ายต่อครับ แต่กระแสครับให้ความสำคัญทางทีมเยือนครับ อย่างอิปสวิชทาวน์ครับ ไหลลงมาเกือบหมดแล้วนะครับ แล้วก็ไปดูทางสูงต่ำครับ เปิดมาที่ สองจุดเจ็ดห้า นะครับ ก็เอ็นเอียงไปทางต่ำซะมากกว่าครับคู่นี้ ถ้าเลือกเชียร์ผมเลือกเชียร์ไปทางอิปสวิชทาวน์ครับวันนี้ คู่ที่สองครับศึกแดงเดือดวันนี้ครับลิเวอร์พูลพบกับแมนยูครับ ตารางคะแนนครับลิเวอร์พูลนำจ่าฝูงของพรีเมียร์ลีกครับ แข่งไป สิบแปด ชนะ สิบสี่ เสมอ สาม แพ้ หนึ่ง ครับ มีอยู่ สี่สิบห้า แต้ม ส่วนแมนยูครับอยู่อันดับที่ สิบสี่ แข่งไป สิบเก้า ชนะ หก เสมอ สี่ แพ้ เก้า ครับ มีอยู่ ยี่สิบสอง แต้มครับ เรามาดู Head to Head ห้า ครั้งที่เขาพบกันกันครับลิเวอร์พูลชนะไป สอง ครับ และเสมอกันไป สาม เกมล่าสุดที่เจอกันลิเวอร์พูลชนะแมนยูครับ สามศูนย์ ห้าเกมหลังสุดของลิเวอร์พูลครับชนะไป สี่ เสมอ หนึ่ง ครับ เกมล่าสุดถล่มเวสต์แฮมครับ ห้าศูนย์ ส่วน ห้า เกมหลังสุดของแมนยูครับชนะไป หนึ่ง แพ้ไป สี่ ครับ เกมล่าสุดแพ้กับนิวคาสเซิลครับ สองศูนย์ เรามาดูแฮนดิแคปกันครับ ตอนแรกเปิดมา หนึ่งจุดห้า ลิเวอร์พูลฝ่ายต่อครับ ตอนนี้ลดลงเหลือ หนึ่งจุดสองห้า นะครับ แปลว่าโตให้ความสำคัญแก่เจ้าบ้านนะครับลิเวอร์พูล แล้วก็กระแสน้ำครับ ไหลลงไปทางลิเวอร์พูลครับ ให้ความสำคัญทางลิเวอร์พูลจริงๆ เรามาดูแฮนดิแคปของสูงต่ำกันครับ เปิดมาอยู่ที่ สามจุดสองห้า นะครับ แล้วก็กระแสก็กลางๆ ครึ่งๆกลางๆครับ ตอนนี้ก็ยังไม่น่าเล่นสักเท่าไหร่ วันนี้เลือกเชียร์ไปทางลิเวอร์พูลครับ เรามาดูคู่สุดท้ายของวันนี้ครับ โรม่าพบกับลาซิโอครับ ตารางคะแนนครับ โรม่าอยู่อันดับสิบของตาราง แข่ง สิบแปด ชนะ ห้า เสมอ ห้า แพ้ แปด ครับ มีอยู่ ยี่สิบ แต้ม ส่วนลาซิโอครับ แข่ง สิบแปด ชนะ สิบเอ็ด เสมอ สอง แพ้ ห้า มีอยู่ สามสิบห้า แต้มครับ Head to Head ห้าครั้งที่พบกันนะครับ เป็นทางโรม่าชนะ หนึ่ง ครับ เสมอไป หนึ่ง และลาซิโอชนะไป สาม ครับ เกมล่าสุดที่เจอกันโรม่าชนะลาซิโอ หนึ่งศูนย์ ครับ ห้าเกมหลังสุดของโรม่าครับ ชนะไป สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง ครับ เกมล่าสุดเสมอกับ เอ ซี มิลานมา หนึ่งหนึ่ง ส่วน ห้า เกมหลังสุดของลาซิโอครับ ชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง ครับ เกมล่าสุดเสมอกับอัตตาลันตามาครับ หนึ่งหนึ่ง เรามาดูแฮนดิแคปของคู่นี้กันครับ เปิดมาที่เสมอนะครับ ก็กระแสน้ำก็ตอนนี้เอ็นเอียงไปทางโรม่าซะมากกว่าครับ ก็น่าเล่นอยู่เราดูราคาสูงต่ำกันครับ เปิดมาที่ สองจุดห้า เลย สามคำเฮดังครับ แล้วก็กระแสน้ำครับไหลลงไปทางต่ำซะมากกว่าครับ ให้ความสำคัญที่ต่ำเนาะ วันนี้ผมเลือกเชียร์ไปทางโรม่าครับ สรุป สาม คู่ที่ไปนะครับ หนึ่ง อิปสวิชทาวน์ สอง ลิเวอร์พูล และ สาม โรม่าครับ ถ้าชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณครับ